เอาละครับ สวัสดีครับผู้เล่น Rider World ทุกคนนะครับ อันนี้ก็จริงๆผมอัดคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็อัพไปแล้วแต่ว่าเสียงมันหาย เพราะว่าในโปรแกรม โอ บี เอส มันไม่ detect ตัวของไมโครโฟนที่ผมใช้นะครับ ก็เพิ่งรู้ตั้งแต่ตอนอัดคลิปไปแล้วลืมเช็คเนาะก็รีบนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับจะมาย้อนความนะครับว่าในวันนี้ quest นะครับผมว่าวิธีการหาครับผม ดี เอฟ รายวันเนี่ยมันมีกี่วิธีนะครับ แล้วก็ทำวิธีไหนบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับจริงๆแล้ววิธีการหา ดี เอฟ นะครับผมจริงๆมันจะมีหลายวิธีครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วอาจจะมีอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก อัน ซึ่งในวันนี้ครับผมจะพูดถึงวิธีการหา ดี เอฟ ที่เราสามารถหาได้ทุกวันนะครับแบบว่าทุกวันเลยนะครับมันจะเป็น quest รายวันนะครับ แต่ก็หลายๆคนอาจจะรู้บางวิธีหลายคนอาจจะยังอาจจะยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นหรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นก็ตามนะครับนะฮะก็วิธีแรกครับก็คือวิธีการทำ tag นะครับคืออย่างที่เรารู้ครับก็คือวิธีการทำ tag นะครับถ้าเราได้ของซ้ำแล้วนะครับผมแล้วเรากดรับ tag เนี่ยมันจะเป็นจากของที่เราได้รับครับจะกลายเป็น ดี เอฟ ทันทีนะครับผมซึ่งผมเองไม่มั่นใจว่าจำนวนที่ได้เท่าไหร่ แต่ว่าผมมีตัวของ game pass คูณสองนะครับผมแล้วก็ได้ ดี เอฟ มา สอง อันนะครับต่อหนึ่ง tag ตัวอย่างเช่นตรงนี้ผมทำ tag ไปแล้วครับดังนั้นเนี่ยสมมุติว่านะครับผมจะยกตัวอย่างครับถ้าสมมุติว่าผมมีตัวอย่างอันนี้นะครับตัวอย่างอ่า Crab Rider Dex นะครับก็คือ deck ของไอตัวปูเนี่ยแล้วผมไปทำ tag นะครับผม tag ตัวของ deck ปูนะครับพอแล้วปรับด้วยความที่ว่าผมมีอยู่แล้วในกระเป๋าถ้าเรากดรับมาครับแล้วของมันสามารถ stack ได้ หนึ่ง ชิ้นเหมือนกันนะครับมันจะเปลี่ยนจากของครับให้กลายเป็น ดี เอฟ เลย แต่ว่าข้อควรระวังเลยก็คือของที่เราได้รับครับเราอย่าไป tag ของที่มันสามารถเก็บได้หลายๆอันนะตัวอย่างเช่น อาจจะมีของบางอย่างครับที่มัน stack ได้มากกว่าหนึ่งเนาะตัวอย่างเช่นเอาเป็นอะไรดีอ่ะตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเป็น Awaken Ember ใช่ไหมมันตัน หกสิบสี่ แล้วถ้าเราไม่ได้มีแบบ หกสิบสี่ อันเป๊ะเนี่ยมันก็จะแตกเข้ามาเพิ่มอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยเราผมแนะนำให้หาของที่มัน max quality หรือว่าจำนวนเนี่ย quantity เนาะจำนวนของที่มันตันแค่หนึ่งครับเนี่ยมันจะขึ้นข้างบนแต่ว่าวงเล็บหนึ่งสีเขียวเอาไว้ คือให้ tag ของที่มันวงเล็บหนึ่งไว้แล้วถ้าสมมติว่าเราได้ซ้ำปุ๊บมันก็จะเป็นของชิ้นนั้นเนี่ยให้กลายเป็น ดี เอฟ ไปเลย ดังนั้นครับเราสามารถทำตรงนี้ได้ สอง ครั้งต่อวันครับก็คือรวมกันแล้วจะได้ สี่ ดี เอ็กซ์ ครับ ต่อมาครับวิธีที่ สอง เลยคือทำ quest รายวันบอร์ดนะครับซึ่ง quest รายวันบอร์ดครับเราสามารถรับได้ที่ตรงนี้ quest นะครับรายวันที่เราจะทำทุกวันสำหรับตัวของ ดี เอฟ ก็คือ quest นี้ครับมันจะชื่อว่ากาชัดอ่ากาชัด cleanse นะครับคือตรงนี้เลยนะครับก็ได้ได้รับ สาม อันนะครับ สาม ดี เอฟ ได้ Soul Fragment อีก สามสิบสอง ซึ่งก็เยอะมากนะครับ สาม ดี เอฟ ตรงนี้ครับทำทุกวันรวมกันกับ tag สี่เนาะบวก สาม ก็เป็น เจ็ด ครับ เงื่อนไขการทำ quest นี้ครับคือมันจะต้องตีบอสสามตัวนะครับก็จะมีตัวอย่าง quest ตัวของบอสบัคสเตอร์นะครับบอสบัคสเตอร์ครับจะอยู่ตรงนี้เข้าอาร์ตพาซาไปเกิดทุก สิบห้า นาทีก็จะเกิดเลย อีกตัวนึงจะเป็นบอสบิลครับบอสบิลก็จะไปตีที่เมืองโทโตะนะครับอีกจุดหนึ่งคือบอสคิบะซึ่งบอสคิบะก็จะเกิดอยู่ตรงปราสาทคิบะเลยนะครับสามตัวบัสเตอร์บิลคิบะนะครับตีเสร็จปุ๊บส่ง quest ได้มาเลยสาม ดี เอฟ นะครับอ่ะวิธีการต่อมาครับผมนะฮะ หนึ่ง สองใช่ไหมต่อไปวิธีการที่เท่าไหร่วิธีการที่สามครับวิธีการที่สามเลยก็คือวิธีการทำลงดันรายวันนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าลงดันรายวันคืออะไรครับเรามาสังเกตตรงนี้ครับ dungeon ตัวนี้จะมีคำอธิบายอยู่ด้านล่างครับว่า defeat a dungeon with two players นะครับผม to get daily reward นะครับผมอ่าวิธีการเลยก็คือเราต้องลงนะครับผม dungeon แปดดันครับกับเพื่อนนะครับผมกี่คนก็ได้แต่ว่าต้องมากกว่ามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปก็คือรวมเราแล้วต้องเป็นสองครับพอรวมสองคนปั๊บเราสามารถนะครับผมมารับตรงนี้ครับกล่องนี้เลยเราก็กดรับปั๊บนะครับผมวันธรรมดาเราจะได้เป็นสอง ดี เอฟ ครับผมตรงนี้เนาะสอง ดี เอฟ แล้วก็ให้ดู cooldown ตรงช่องนี้อันนี้คือผมไม่มี cooldown นะครับยังไม่ได้ทำก็มารับตรงนี้ได้ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับจะมี buff ของ weekend หรือว่าเป็น buff ของสุดสัปดาห์ก็จะทำให้มันเป็น buff คูณกันเป็นสี่ครับอ่าสี่นะเราทำแค่ตรงนี้ครับรับเลยแล้วก็ได้สี่นะครับนั่นหมายความว่าวิธีการที่สามครับได้สองถึงสี่ ดี เอฟ อยู่ที่ว่าเราทำวันไหนนะครับอ่ารวมกันเป็นเท่าไหร่ละสี่นะครับผมสี่บวกสองตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สี่บวกสองตรงนี้เป็นหกนะครับหกบวกสามตรงนั้นเป็นเก้านะครับก็รวมกันได้เท่าไหร่เก้าแล้วนะครับวิธีการสุดท้ายครับ quest วนสุดท้ายก็คือตรงนี้เลยนะครับเรา warp ไปที่ Minefield นะครับเมื่อมาที่ Minefield เสร็จนะครับให้เรามาตรงนี้ กด Daily Quest ตรงนี้ครับซึ่ง Daily Quest นี้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่อันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เรารับมาทุกอันครับแล้วก็แต่ละ quest เนี่ยมันจะให้เรานะครับมาขุดหินตรงนี้ซึ่ง quest หนึ่งก็จะใช้ขุดยี่สิบห้านะครับ quest สองก็ขุดอ่าเท่าไหร่ห้าสิบอันที่สามก็เจ็ดสิบห้าอันที่สี่ หนึ่งร้อยดังนั้นเนี่ยให้เรารับมาพร้อมกันครับแล้วก็มานั่งขุด เอ เอฟ เค ตรงนี้รอได้เลยครับประมาณยี่สิบนาทีทำเสร็จก็ส่ง quest ครับโดยที่แต่ละ quest เนี่ยมันจะได้ ดี เอฟ ต่างกันนิดนึงเนาะตัวอย่างเช่น quest หนึ่ง สอง สามครับจะได้ ดี เอฟ แค่หนึ่งอันแต่ว่า quest สุดท้ายจะได้ ดี เอฟ สองรวมกันเป็นห้านะครับดังนั้นครับในแต่ละวันวิธีการที่หนึ่งที่เราเล่นนะครับมาถึงเลยเนาะเราไม่ต้องทำเรียงระดับตามที่ผมทำก็ได้ครับวิธีการที่หนึ่งเลยคือทำ tag ครับสองครั้งได้สี่วิธีการที่สองตีบอสสามตัวเก็บ quest บนกระดานครับผมได้อีกสามเป็นเจ็ดนะครับผมจากนั้นให้มาตี quest ตรงนี้ครับ dungeon นะครับผมรายวันตรงนี้แปดดันได้มาอีกสองนะครับเป็นเท่าไหร่อ่ะ เป็นเก้านะครับแล้วก็ตรงนี้ครับได้อีกห้า quest อ่าได้อีกสี่ quest ได้เป็นเอ่อห้า ดี เอฟ รวมกันเป็นสิบสี่นะครับดังนั้นเนี่ยในหนึ่งวันครับเราจะสามารถหา ดี เอฟ ได้ทั้งหมดเนาะขั้นต่ำสิบสี่อันครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยไอ้ตรงของของรางวัลจากตัวนี้มันจะคูณสองนะครับก็เท่ากับว่าบางวันเราจะได้สิบหกอันเนาะนะครับดังนั้นครับอันนี้เป็นวิธีการฟาร์ม ดี เอฟ ใน patch ปัจจุบันในประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับประจำเดือนธันวาคมนะครับก็ในอนาคตในอนาคตจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงอันนี้ก็ต้องค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่าในคลิปนี้สำหรับคนที่มองว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับก็สงสัยเรื่องอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะลองคอมเมนต์ไว้ได้ครับถ้าทำได้เดี๋ยวก็จะลองทำให้ดูนะครับในวันนี้ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ